ไม่เราถามไงเอ้ยเอ้ยมีคนยิง
โอ้ยโอ้ย โทษที
ข้าไม่เห็นน่ะรวมกันไว้รวมกันไว้
รวมกันไว้รวมกันไว้รวมกันไว้เร็ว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 
บอกกันด้วยบอกกันด้วยหน้าสอนอนะหน้าสอนอ
หน้าสอนอหน้าสอนอรวมกันไว้รวมกันไว้
เข้าเลยไหมเข้าเลยไหมเข้าเลยไหม เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ได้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 
รวมรวมนะ รวมหน้าหน้าร้านของช้ำร้านของช้ำ มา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 
อย่าไปยิงทุกสี
เข้าเลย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 
ดัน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 
ดัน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 
มาแล้ว ได้ได้ได้
ปักเลย
เฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่เขาอยู่เขาอยู่เขา
กำลังเสริมขึ้นมาแล้วพวกแกตาย
มาก่อนคอกมาก่อน
กำลังไปกำลังไป เขาอยู่ที่
กำลังเสริมฉันมาแล้วพวกแกตายหมดเนี่ย ไอ้หลุดฉันไม่หลุดฉันไม่หลุดพวกน้องฉันเยอะฉันไม่หลุดฉันไม่
เล่นในคอกมาเล่นในคอกมา
พวกแกแหละหลุด
เล่นในคอกมา
ตามมาตามมา
คอกมาคอกมาคอกมา
ข้างในเยอะ
ข้างในเยอะข้างในเยอะ
เฮ้ยหลบไว้ในคอกมาใจเย็น
เข้ามานี่เข้ามานี่
ให้มันเข้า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 
เลขข้างในเลขข้างใน
ฟังไว้ฟังไว้ให้มันเข้ามา
เข้าไประเบิดแก๊สเข้าไประเบิดแก๊ส
เข้าไประเบิดแก๊สระวังระวัง
ข้างในบีข้างใน
โอ้ยมันเยอะ
เล่นในคอกมาไว้
เอาเอาเอามา
ไปไปอ้อมไปขวาอ้อมไปขวาอ้อมไปขวากินขวากินขวา
ตาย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 
สวยสวยสวย
เล่นในคอกไว้เล่นในคอกไว้
ฟังฟังฟังแล้วเล่นตามนั้นเล่นตามนั้น
พิษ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 
พิษพิษถอยก่อนถอยถอยเล่นแถวคอกเล่นแถวคอกนี้ แถวคอกนี้พอ เฮ้ยตรงนั้นแยกตรงนั้นแยกมานี่ก่อนมาคอกมาคอกมาคอก
มานี่มานี่
มาคอกเดียว มามาคอกก่อนรวมกันก่อนไหม
ข้างในข้างในข้างในลงนาข้างในลงนา
โดน
โดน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 
เจ็บเจ็บเจ็บซ้ายบนซ้ายบนเจ็บซ้ายบนเจ็บ
เน้นบนซ้ายมือซ้ายมือเน้นบน
ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะ
มีตัวหลอยมีตัวหลอยเน้นบนซ้ายมือ
มันไม่มีที่หลบอย่าลงไปข้างล่าง มันไม่มีที่หลบอย่าลงไปข้างล่างมันไม่มีที่หลบ
เราต้องไปเล่นที่เดิมข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
คอกม้าบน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 เอาตัวบนก่อนเอาตัวบนเอาตัวบน เอาตัวบนหลังคาก่อน บนหลังคาฟังดิ
โดนโดนโดนบนหลังคา
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยิงอ้วทียิงตัวนี้ทียิงตัวนี้ที
เจ็บเจ็บ
ตาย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 
เอามาละมาละมาสองตัว
เอาบนหลังคาเอาบนหลังคาเฮ้ยฟังดิ
ระวังระวัง
เฮ้ยรวมกันก่อนอย่าแยกดิ
ในบ้านเราต้องยึดในบ้านไว้
บนหลังคาได้ยินหรือเปล่าเนี่ย
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ระวังระวัง
ตาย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 
สวยสวยสวย
เรารวมกัน ตามมาตามมาตาม
ตามไม่ได้ตามไม่ได้ตามไม่ได้พี่พี่ หน้าลงมาหน้าลงมาหน้าลงมา
ถอยถอยถอยไปตรงหน้าลงมาตามที่สหายบอกอ่ะ อย่าแยกใครแยกน่ะใครแยกน่ะ
มาตรงนี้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 
หน้าลงมาเข้าเลยหน้าลงมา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 
จะหมดแล้วสหาย
หมดหมด
หาสหายเราหาสหายยังไม่มียังมียังมี
สถานีสถานีสถา
สถานีสถานีหนึ่งตัวสถานีหนึ่งตัว ดัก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  มันหนีมันหนี
อย่าให้มันหนีอย่าให้มันหนีอย่าให้มันหนี
หมาตาย
ยิงม้ายิงม้า
หมาตาย
ระวังมันชุบเพื่อนไปโค้งหลังไปโค้งหลังคนนึง
ไปกลับเข้าไปกลับเข้าไป
ถอยหลัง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 
กลับเข้าเมืองกลับเข้าเมือง
ระวังมันชุบเพื่อนระวังชุบเพื่อนใครไม่มีก่อสวมก่อเลย
ตั้งแยกจะไปทางไหน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ไปทางที่พวกมันตายเยอะที่สุดอะ
ตรงกลางไงตรงคอกม้าแถวคอกม้าแถวคอกม้า
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง ระวังมันระวังเลยนะเผื่อมันชุบ
มาส้มตายยังมาส้มตาย
มาส้มตายแล้วมาส้มตายแล้ว
ข้างบนมีคนหรือเปล่า โอ้นี่ไง
เราหาสหายเราซิสหายเราอยู่แถวไหน
ข้าขอโทษข้าขอโทษ
สหายเอาสหายเราไปเอาหายสหายเราไป
เอาเอา
ไอ้ไม่ใช่คนนี้
ไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
วางเขาไว้วางเขาไว้
ไม่ใช่คนนี้ เนี่ย
ข้ามาโยนเลย